อ่ายังไงเราอ่ะ ฮะเดี๋ยว
เอาโจ๊กใส่ทุกอย่างห่อหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยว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  ยังไง หายหน้าหายตาไปหลายวันเลย มันยังไงกันอ่ะเอ้ย มาหลายวันแล้วนะร้านก็ปิด ก็ สามวัน เก้าร้อย ดอก
คือหนูหยุดไปสามวันฝนมันตกหนูก็ต้องปิดร้านแล้วหนูก็ไม่สบายด้วย ขอเวลาหน่อยได้ไหม
ไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันสามวันแล้วสามวันถ้าจะขอเวลาขอกี่วัน
ขออีกสักสองสามวันได้ไหม
อันนี้อีกสองสามวันถ้าไปอีกสามวันเป็นหกวันหกวันหกสามพันแปดเฉพาะดอกอย่างเดียวเว้ย
ถ้าเดี๋ยวหนูขายของหามาให้นี่ตอนนี้หนูเพิ่งเปิดร้านยังขายไม่ได้เลย
อ่ะ ไม่แล้ววันนี้ขายไม่ได้เลยเหรอ
ยังไม่ได้เลย
อ้าวมันเป็นไปไม่ได้หรอกมึงดูในตะกร้าตังค์เนี่ยเฮ้ย
พี่ใจเย็นพี่
เข้าใจป่ะเอ้ยมึงอย่าเพิ่งเสือก
นี่ทำอะไร
มึงไปมึงจะแดกอะไรไปแดกที่อื่นก่อนร้านนี้ยังยังไม่ยังไม่ขายฟังนะ
พี่อย่ามายุ่งกับร้าน
ค่อยๆคุยดิพี่
คือตอนที่ไปเอาตังค์เนี่ย พูดอย่างงู้นพูดอย่างนี้ชักไปนะทั้งห้าแทบจะกราบตีนเลยแต่เนี่ย ยังไงหนูก็ไม่เสียแน่นอนพี่ยังไงหนูก็ไม่เสีย ไม่เสียเลยหนูขายของเนี่ยขายดีแล้วอย่างเงี้ยมาอ้างพอติดสามวันจะมาอ้างว่าหนูขายของไม่ดีหยุดไปหลายวันฝนตกไม่เกี่ยว
ก็หนูไม่มีตอนนี้หนูไม่มีพี่จะให้หนูทำยังไง
ไม่มีไม่ได้ไปหายืมคนอื่นมาดิ
ขอเวลาก่อนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวขายของให้
แล้วโทรมาเป็นไรไม่รับสายเลยรับสาย
ไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ไม่ได้จับ
มันเป็นไปได้ยังไงไม่อยู่กับโทรศัพท์แล้วคนเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ไม่อยู่กับโทรศัพท์
ก็ไม่ได้จับขายของเตรียมของนี่ไง
เอาอย่างนี้เก้าร้อยถ้าไม่มี ไปนอนกับกูคืนหนึ่งเดี๋ยวกูลดดอกให้
มึงดูถูกกูมากเกินไปแล้วกูไม่ใช่กระนะ
ใช่ป่ะ กูไม่ได้ดูถูกให้เอาไป
กูไม่ไป
ไปนอนกูคืนเดียวไปร้านนู้นกูว่า
เฮ้ยเฮ้ยพี่
ไม่ไป
ไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเตือก
พี่ใจเย็นใจเย็น มันไม่ได้เสือกพี่ทำอย่างนี้เขาไม่ได้ดิ
ทำไมทำไม่ได้มันติดตังกูเฮ้ยทำไมกูแต่งตัวไม่ได้เลย
พี่ออกพี่อย่าแตะตัวน้องเขา เอาไงอะเอาไง
พี่อ่ะพี่พี่พี่อ่ะ พี่อ่ะ
เอาไง
ไอ้ไม่
ไง
กูมาทวงตังค์มัน
เอาไง ทวงก็ส่งทวงดิแตะน้องเขาอย่างนี้ได้ไงอะไอ้ไปนอนกูอะไรไปนอนกูคือหนึ่งอะไร น้องเป็นผู้หญิงมึงให้เกียรติมั้งเด้
ก็มันไม่มีตังค์อ่ะโอ๊ย
พูดเยอะเหรอฮะเอาอีกเปล่า เอาอีกเปล่า
พระเอกมากเหรอมึงไง
เอาไม่ได้ไปเอ๊ะมีอะไรปะล่ะมีอะไรปะล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น แม่งเฮ้ย
แม่ง
เมื่อกี้กูไล่มึงไปแดกร้านอื่นมึงมาเสือกวะ
มึงให้เกียรติน้องเขาหน่อยดิ
กูก็ให้เกียรติแล้วก็ติดตังกูมากี่วันแล้ว
ติดตังค์ไอติดตังค์ไอ ฮะ
เก้าร้อยดอก
รู้ว่ารู้ว่าติดตังค์แต่มึงต้องให้เกียรติน้องเขา
กูพูดดีก็แล้วอะไรก็แล้วโทรมามันไม่รับสายกูอ่ะเป็นมึงเป็นไง
มึงก็คุยกับมึงก็เคลียร์อย่างอื่นดิแต่มึงจะไปลวนลามหรือไปน้องเขาไม่ได้
ตัวจังมันเป็นแม่มึงเหรอ
เอางี้ติดน้องติดมึงเท่าไหร่
เก้าร้อยดอกเดียวสามวัน จ่ายแพ้ไม่ได้
มึงทองกูมาร้อยหนึ่ง พี่อยากไม่ต้องไปยืมอีก
นี่ดอกเดียวต้นอ่ะเหมือนเดิม
เอามึงค่อยมาทวงน้องเขาดิแต่อย่าแต่อย่าให้กูเห็นว่ามึงมาทวงอะไรอย่างนี้อีกนะกูจบส่งตำรวจนะ
ไปไหนมึงไปไหนก็ไปไป
เอาเพื่อนมึงไปด้วย
เดี๋ยวกูกลับเองเนี่ย กูเจอมึงโดนกูแน่
เป็นไรปะน้อง
พี่อะเจ็บตรงไหนไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้ย
ดีๆพี่พี่เจ็บตรงไหนไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร
เดี๋ยวถ้ามารอบหน้านะ
มึงมึงหูปากเลย
มารอบหน้ามึงไม่จ่ายกูอีกนะ ไอ้ที่เป็นพระเอกได้ไม่กี่วันหรอก ดีนะมึงเป็นผัวเมียกันไปเลยดิ
ทีหลังไม่ต้องไปยืมแม่อีกนะ
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร